สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง GOGO Walk กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวรถไฟลอยน้ำนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีครับ เราก็ทำการจองตั๋วนะครับ โดยเราจะขึ้นที่สถานีบางเขนนะครับ เพราะใกล้บ้านเรา แต่รถจะออกมาจากสถานีหัวลำโพงนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ รถก็เข้ามาจอดที่ชานชาลานะครับ เราขึ้นไปเลือกที่นั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจองมาเป็นชั้นสามนะครับ รถก็จะออกจากสถานีบางเขนนะครับ ก็ผ่านหลักสี่ดอนเมืองรังสิตนะครับ ไปเรื่อยๆเลย นี่เราก็ซื้ออาหารบนรถนะครับ เป็นข้าวเหนียวหมูนะครับมาทาน เราก็ชมบรรยากาศข้างทางกันไปนะครับ รถบริการชั้นสามเนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ ถึงแม้การนั่งอาจจะไม่สะดวกสบายบ้างนะครับ แต่ได้รับชมบรรยากาศภายนอกสามารถชะโงกออกไปดูได้นะครับ ออกไปถ่ายรูปเวลาที่รถเข้าเขื่อนนะครับ จะได้ภาพที่สวยงามกว่าการนั่งรถแอร์นะครับ รถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านสถานีต่างๆนะครับ เราก็มาถึงจังหวัดลพบุรีกันนะครับ สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับ ตอนนี้นี่นะครับคือเส้นทางนะครับ สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โดยทางรถไฟนะครับ ก็จะมีเส้นทางรถไฟลอยน้ำดังนี้นะครับ รถไฟจะวิ่งนะครับ ผ่านน้ำในเขื่อนนะครับ หลายช่วง นี่นะครับ มีตัดเข้าข้างในบ้างนะครับ แล้วก็ออกไปทางด้านนอกบ้าง รถจะวิ่งมาจนถึงสุดสายที่สถานีโคกสลุงนะครับ สำหรับขบวนรถไฟท่องเที่ยวขบวนนี้ครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ขณะที่รถไฟเนี่ยกำลังจะวิ่ง ผ่านตัวเขื่อนนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปครับ จะมีหลายช่วงที่รถไฟได้พาดผ่านน้ำในเขื่อนนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยรถจะยังไม่จอดให้เพื่อนๆได้ลงถ่ายรูปนะครับ รถไฟจะวิ่งไปที่จุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นโค้งสันเขื่อนนะครับ และจะทำการจอดให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ลงไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันครับ นี่นะครับ รถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ พอวิ่งผ่านสันเขื่อนก็จะ มีลมค่อนข้างแรงนะครับ อากาศดีมากครับ รถไฟก็จะมีการชะลอให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่เป็นไฮไลท์ของ สะพานรถไฟนะครับ รถไฟก็ยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในทีแรกที่เราไปเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับ นึกว่าทำไมรถไฟถึงไม่จอดให้เราลงไปถ่ายรูปเลย และนี่ครับ เมื่อรถไฟวิ่งมา จนถึง อีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรถไฟเนี่ยเริ่มชะลอตัวครับ เพื่อที่จะไปจอด บริเวณกลางสะพานรถไฟให้เพื่อนๆได้ลงไปถ่ายรูปกันครับ บริเวณนี้ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองมา เที่ยวรถไฟลอยน้ำเนี่ยสักครั้งในชีวิตนะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกตานะครับ คือมีรถไฟเนี่ยวิ่งอยู่ กลางทะเลครับ นี่นะครับ รถไฟก็จะชะลอและค่อยๆหยุดนะครับ และนี่ครับรถไฟก็จะหยุด พอหยุดสนิทนะครับ ก็จะมีการประกาศให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงไปถ่ายรูปได้นะครับ ทุกคนก็จะแห่กันลงมา ก็เลือกเอาเลยครับ อยากถ่ายฝั่งไหนนะครับ หลังจากถ่ายแล้วเนี่ยรถไฟก็จะวิ่งไปจนสุดสถานีนะครับ ที่สถานีโคกสลุงครับ สถานีนี้ก็จะมีแม่ค้าพ่อค้านะครับ มาขายขนมขายอาหารนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชมเลือกซื้อกันครับ จากนั้นรถไฟเนี่ยก็จะวิ่งกลับมาที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกครั้งครับ คราวนี้เนี่ยจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับชมบรรยากาศของริมเขื่อนเนี่ยอย่างเต็มที่เลยครับ โดยจะให้เวลานักท่องเที่ยวเนี่ยหลายชั่วโมงเลยครับ ให้เลือกชิมเลือกซื้อเลือกนั่งรับชมบรรยากาศนะครับ บริเวณริมเขื่อนได้นะครับ เราก็แวะทานอาหารทานขนมกันเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปยืนรับชมบรรยากาศที่ริมเขื่อนกันครับ นี่นะครับก็มีคนมายืนดูปลานะครับ และหลังจากที่รับชมเสร็จนะครับ ถึงเวลารถไฟก็จะมารับเรานะครับ ที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อที่จะวิ่งกลับเข้าสถานีกรุงเทพอีกครั้งนะครับ ในตอนเย็นครับสำหรับรถไฟขบวนนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รถไฟลอยน้ำนะครับ จะจัดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ตลอดเดือนพฤศจิกาหกหกถึงมกราหกเจ็ดนะครับ ยี่สิบสี่ วัน ก็จะมีตารางการเดินรถนะครับ ตามวันที่ที่แสดงอยู่เลยนะครับ แต่ที่นำภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ย ผมได้ไปเที่ยวมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้วนะครับ และเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากไปเที่ยวรถไฟลอยน้ำกันมากนะครับ จึงนำคลิปนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆ เพื่อเป็นข้อมูลกันอีกรอบนะครับ เผื่อใครอยากไปกันครับ อัตราค่าโดยสารนะครับ จะแบ่งเป็นรถ สาม ประเภท ก็คือรถไฟชั้นธรรมดาที่ผมขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตั๋วไปกลับเนี่ยราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสถานีอื่นเนี่ยก็จะเป็นราคาลดหลั่นกันไปนะครับ สำหรับถ้าเป็นรถปรับอากาศชั้นสองนะครับ รถ เจ อาร์ West นะครับ จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทครับ ส่วนถ้าเป็นรถนั่งปรับอากาศ โอ ท็อป Train นะครับ หรือนอนรถนอนปรับอากาศ เจ อาร์ West นะครับ จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากนั่งเป็นฟิลธรรมชาตินะครับ หรือว่าเป็นรถปรับอากาศนะครับ ส่วนสามารถจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ หรือจะจองผ่าน call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ ก็ได้ครับ หรือสามารถสำรองที่นั่งออนไลน์ผ่านระบบ D-Ticket ได้นะครับ โดยสามารถจองล่วงหน้าสูงสุดได้ไม่เกิน สามสิบ วันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง GoGo Walk ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ เพื่อนๆรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ